ลำเภาอยากจะยืนอยู่ตรงนั้นต่อไปอีก เพื่อให้รู้เพิ่มเติมในพฤติการของฝรั่งหนุ่มสาวคู่นั้น แต่สัญชาตญาณเตือนให้หล่อนรีบเดินต่อไปยังห้องของหล่อน เมื่อถึงลำเภาปิดประตูลั่นกุญแจแล้ว จึงลงนั่งคิดสละตะว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี สารวัตรตำรวจสันติบาลสาวไม่สงสัยต่อไปอีกแล้วว่า เลเชลและเคิร์ตจะต้องเกี่ยวข้องอยู่กับการกระทำที่ผิดกฎหมาย เสียงลูกเลื่อนอาวุธปืนถูกหลังแล้วปล่อยกลับที่หล่อนได้ยิน ยืนยันความจริงเช่นนั้น แต่นั่นเป็นเพียงข้อมูลข้อเดียวที่ลำเภามีอยู่ในขณะนั้น ถ้าหากลำเภาจะบอกตำรวจท้องที่ให้นำกำลังมาจับกุมเคิร์ตและเพื่อนสาวชาวอเมริกันของเขา ตำรวจก็อาจจะได้ของกลางคืออาวุธปืนกระบอกนั้น แต่อาจจะไปพบสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างอื่นอยู่ในความครอบครองของฝรั่งคู่นั้นมากกว่านั้น เคิร์ตอาจจะถูกลงโทษ ฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย ถูกปรับ แล้วก็ถูกเนรเทศออกจากเมืองไทย ก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าเคิร์ตและเลเชล เกี่ยวพันอยู่กับแผนอาชญากรรมอื่นที่กว้างขวาง และลึกล้ำกว่านั้น การจับกุมนั้นก็จะยุติการสืบสวน ก่อนที่ใครจะทันคลี่คลายพฤติการที่แท้จริงของผู้ต้องหาได้ เมื่อใคร่ครวญเช่นนั้นแล้ว ลำเภาก็ตัดสินใจ ที่จะยังไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเคิร์ตและเลเชลในขณะนั้น หล่อนจะปล่อยให้ผู้ต้องสงสัยทั้งสอง ดำเนินพฤติการของตนต่อไปก่อน ลำเภาเชื่อว่าด้วยวิธีนั้น หล่อนจะได้หลักฐานของการกระทำความผิดมากขึ้น และชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ถึงอย่างไร ลำเภาก็ไม่สามารถจะปล่อยให้คืนนั้นล่วงไปได้ นายพันตำรวจโทสาวออกจากห้องพักของตนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้ตรวจสอบจนแน่ใจว่า ตนไม่ได้ถูกติดตามโดยผู้ใดแล้ว ลำเภาจึงเข้าไปในตู้โทรศัพท์สาธารณะแห่งหนึ่ง และโทรศัพท์ถึงนายพันตำรวจตรีนักเรียนเก่าเยอรมันเพื่อนร่วมงานของหล่อน ผมตรวจสอบกองบัญชาการตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะครับพี่ลำเภา คอมพิวเตอร์ของตม.พบชื่อนายเคิร์ตชไนเดอร์ของพี่ลำเภา และตรวจพบชื่อเลเชลฟอร์ดด้วย การเข้าเมืองเป็นไปอย่างถูกต้องไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่แน่นอนนะครับหนังสือเดินทางอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ นายพันตำรวจตรีนมรายงาน ลำเภาหยุดฟังและหยุดคิดเมื่อเขาหยุดพูดธนุษนิลาไลเป็นผู้สอนหล่อนให้ทำเช่นนั้น แทนที่จะคิดล่วงหน้าไปก่อน หล่อนได้ยินนายพันตำรวจตรีนมรายงานต่อไปอีกว่า ผมขอให้อินเตอร์โพลตรวจสอบชื่อของทั้งสองคนแล้ว ไม่พบในรายชื่อผู้ต้องสงสัยในคดีใดๆของอินเตอร์โพล แต่ที่น่าสนใจก็คือ อินเตอร์โพลให้คอมพิวเตอร์ไล่ชื่อที่คล้ายหรือใกล้เคียงกัน พบชื่อของคาร์ลสมิธ ซึ่งเป็นชื่อของสมาชิกระดับหางแถวคนหนึ่งของกลุ่มผู้ก่อการร้ายบาเดอร์ไมฮอฟ ตามประวัติที่อินเตอร์โพลมีอยู่ ปรากฏว่าหลังจากที่หัวหน้าถูกจับและฆ่าตัวตายในที่ควบคุมกันมาเป็นแถวแล้ว สมาชิกของกลุ่มนี้ก็สลายตัว และแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง รวมทั้งคาร์ลชมิดด้วย อินเตอร์โพลมีรูปพรรณสันฐานของคาร์ลชมิดหรือเปล่า ลำเภาถาม ผมกำลังจะบอกพี่ลำเภาอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ นายพันตำรวจตรีสนอง เสียงของเขาส่อความตื่นเต้น คาร์ลชมิดอายุประมาณสามสิบปี ผมสีน้ำตาลตาสีเขียว สูงประมาณหกฟุตสามนิ้ว รูปร่างหน้าตาอยู่ในเกณฑ์หล่อ ผู้หญิงติดกันเกลียวถึงขนาดมีชื่อเรียกกันเล่นๆในกลุ่มว่าไอดอล ผมเห็นตัวนายเคิร์ตแล้วน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับนายคาวนะครับ ลำเภาคล้อยตามความเห็นของเพื่อนร่วมงานหนุ่ม แต่การฝึกอบรมที่เคยได้รับมาอย่างหนัก ทำให้หล่อนไม่ปลงใจเชื่อทั้งหมดทันที เคิร์ตและคาวอาจจะเป็นคนละคนกัน แต่เผอิญเป็นชายหนุ่มรูปงามเหมือนกัน การรีบด่วนสรุปว่าเคิร์ตคือคาว จะทำให้เลยยุติว่าเคิร์ตเป็นอดีตสมาชิกของกลุ่มบาเดอร์ไมฮอฟต่อไปด้วย และจะทำให้ผลการสืบสวนขั้นต่อไป ต้องกระทำโดยอาศัยสมมติฐานนั้น ในชั้นนี้นอกจากข้อมูลที่ได้จากอินเตอร์โพลแล้ว หล่อนยังไม่มีข้อมูลอื่นใด ที่จะยืนยันความสงสัยนั้น หล่อนรู้แต่เพียงว่าตนเองได้ยินเสียงเหมือนคนหลังลูกเลื่อนปืนในห้องของเคิร์ตเท่านั้น ปืนจะมีจริงหรือไม่ เป็นปืนชนิดไหน หรือว่า เพียงแต่หล่อนได้ยินเสียงคล้ายคันหลังลูกเลื่อนปืน ซึ่งอาจจะเป็นเสียงโลหะอย่างอื่น ไม่ใช่ส่วนประกอบของปืนทั้งสองชิ้นกระทบกันก็ได้ ลำเภารายงานสิ่งที่หล่อนพบ พร้อมด้วยข้อสังเกตลงในเครื่องบันทึกเสียงถ่ายรายงานนั้น หล่อนเสนอแนะให้ผู้กำกับการจัดชุดติดตามสังเกตความเคลื่อนไหวของเคิร์ตและเลเชล หล่อนรู้ด้วยว่าต่อจากนั้นนายพันตำรวจตรีเพื่อนร่วมงานของหล่อน จะนำแถบบันทึกเสียงของหล่อนไปให้เจ้าหน้าที่ถอดและถ่ายทอดออกเป็นตัวหนังสือ เสนอผู้กำกับการ โดยที่หล่อนไม่ต้องกลับไปนั่งเขียนรายงานอีก ลำเภากลับไปยังบัตเจ็ตเกตเฮา และตั้งใจจะนอนพัก เพราะภารกิจเสร็จและเป็นเวลาดึกแล้ว นายพันตำรวจโทสาวมิได้คาดหมายว่า เมื่อกลับไปถึง จะพบเคิร์ตนั่งดื่มเบียร์อยู่เพียงผู้เดียวบนระเบียงบ้าน คุณเที่ยวดึกเหมือนกันนะลอล่า ดื่มเบียร์กับผมสักถ้วยไหมล่ะ หนุ่มเยอรมันทักทายอย่างสนิทสนม แววตาของเขาส่อความไม่แน่ใจ ไปเจอเพื่อนเข้าในผับเลยเสียเวลากว่าที่คิด ลำเภาโกหก และยังยืนอยู่เป็นเพื่อน แสดงว่าหล่อนไม่เต็มใจจะนั่งลงดื่มกับเขา ขอบคุณค่ะแต่คุณก็รู้ว่าฉันไม่ดื่ม น้ำส้มอย่างที่เคยก็ได้ เคิร์ตขยันขยอ ลำเภารู้สึกด้วยว่า ตลอดเวลาที่พูด เคิร์ตมองดูหล่อนอย่างพยายามค้นหาอะไรบางอย่าง นายตำรวจสาวเตือนตัวเองในใจ มิให้แสดงกิริยาใดๆที่อาจส่อพิรุธ ก็ได้ค่ะ หล่อนตัดสินใจ จะรับคำเชิญและนั่งลง เคิร์ตลุกขึ้นเดินไปยังบาร์เพื่อสั่งน้ำส้มให้หล่อน ครู่ต่อมาเขาก็กลับมาพร้อมด้วยน้ำส้มแก้วนั้น คุณยังไม่เห็นอวดของฉินที่ได้มาเมื่อเช้านี้เลย ลำเภาเปลย ขณะที่เอื้อมมือไปรับถ้วยน้ำส้มจากเขา หล่อนเชื่อว่าเห็นแววตาของความตระหนก ฉายขึ้นในตาสีเขียวทั้งคู่ แต่ก็เพียงวาบเดียว อยากดูหรือเดี๋ยวผมจะเข้าไปหยิบมาให้ดู เขาถามยิ้มยิ้ม และก็วางถ้วยเบียร์ของตนลง และหายกลับเข้าไปในห้องของตน ครู่ใหญ่จึงกลับออกมายังโต๊ะตัวนั้น คราวนี้อุ้มเทวรูปแกะสลักด้วยหินออกมาด้วยชิ้นหนึ่ง เขาบรรจงวางรูปนั้นลงบนโต๊ะ โดยตั้งใจให้หน้าของเทวรูป หันมาทางลำเภา แล้วจึงถามหล่อนว่า เป็นยังไงงามไหม ฉันไม่มีความรู้เรื่องรูปแกะสลัก แต่ฝีมือปราณีตมากนะ ฉันยอมรับว่างามจริงๆลำเภาบอกตามความจริงขณะที่จะโงกหน้าเข้าไปดู และแสร้งทำเป็นศึกษาหินชิ้นนั้น เคิร์ตยืนยันว่า ปราณีต และเหมือนแบบราวกับเป็นชิ้นเดียวกัน สีเท่านั้นแหละที่ทำให้เหมือนแบบไม่ได้ ผมไปพบของจริงในพิพิธภัณฑสถานที่ปราจีนบุรี และก็ซื้อหนังสือเอามาให้ช่างเขาดู เชื่อไหมว่านี่เขาแกะโดยอาศัยดูจากรูปถ่าย ไม่น่าเชื่อเลย ลำเภาพูดพลางส่ายศีรษะ ใจยังนึกและอยากจะถามเขาถึงเสียงลูกเลื่อนปืนถูกหลังที่หล่อนได้ยินเมื่อตอนหัวค่ำแต่สะกดความอยากนั้นเอาไว้ คุณต้องการไหมล่ะผมยกให้ ลำเภาไม่ได้คาดว่าจะได้ยินคำถามนั้นจากเคิร์ต และที่หล่อนคาดไม่ถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ มือขวาของเขาวางลงบนหลังมือซ้ายของหล่อน นายพันตำรวจโทสาวค่อยๆดึงมือของตนออกจากการเกาะกุมนั้น พลางบอกเขาว่า ขอบคุณค่ะ แต่ฉันไม่ได้สะสมของเก่า นอกจากนั้นบ้านที่มะนิลาของฉันยังหลังเล็กนิดเดียว ถ้าฉันเอาเทวรูปนี้เข้าไปตั้งในบ้านก็คงต้องมีใครย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นอย่างน้อยคนหนึ่ง เคิร์ตหัวเราะอย่างถูกใจในคำพูดของหล่อน ในทันทีที่เขาหยุดหัวเราะ เขายื่นหน้าเข้ามาจ้องหน้าลำเภา แล้วบอกเสียงต่ำๆว่า ลอล่า คุณคงไม่รู้ตัวว่าผมชอบคุณ คุณมีลักษณะอะไรหลายๆอย่างที่ถูกใจผมมาก ลำเภาเอนล่างไปข้างหลังเล็กน้อยเพื่อให้พ้นกลิ่นเบียร์ปนอาหาร ที่โชยมากับลมหายใจของเขา แล้วจึงตอบเขาอย่างไม่ตัดไมตรีว่า ขอบคุณค่ะเคิร์ตคุณเองก็เป็นชายที่มีเสน่ห์นะคะ ฉันสังเกตเห็นว่าเลเชลเอาใจใส่ในตัวคุณมาก คุณนี่ฉลาดจริงๆ ผมกำลังชมคุณอยู่แต่คุณไพร่ไปพูดถึงเลเชล เลเชลกับผมไม่มีอะไรกันหรอก เราเป็นแต่เพียงเพื่อนร่วมทางกันเท่านั้นเอง เคิร์ตพูดพลางหัวเราะ เห็นฟันเรียบเป็นระเบียบ เขานิ่งไปครู่หนึ่ง เมื่อเขาพูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ประโยคที่ลำเภาได้ยินก็เป็นการจู่โจมลุกที่นายตำรวจสาวก็คาดไม่ถึงอีก เราไปนั่งคุยกันในห้องผมไหมล่ะ ผมยังมีของเก่าอีกหลายชิ้นที่ผมอยากจะอวดคุณ แต่ผมยกออกมาไม่ไหว และโต๊ะตัวนี้คงไม่พอวางทั้งหมด ทั้งๆที่อยากจะรับคำเชิญชวนนั้นเพื่อจะได้มีโอกาสเข้าไปเห็นภายในห้องของเคิร์ต และดูว่าจะมีหีบห่อที่บรรจุสิ่งที่คล้ายอาวุธปืนอยู่หรือไม่ แต่ลำเภาก็รู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่หล่อนจะต้องเสี่ยงถึงเพียงนั้น หล่อนบอกขณะที่ยิ้มให้เขาว่า ดึกแล้วค่ะเคิร์ตเอาไว้วันหลังเถอะ คืนนี้ฉันคงต้องขอตัวไปนอนก่อน พรุ่งนี้เราคุยกันต่อตอนอาหารเช้านะคะ ขณะที่หล่อนลุกขึ้นยืนนั้น เคิร์ตลุกขึ้นพร้อมๆกัน แล้วก้าวเข้ามาประชิดตัวหล่อน เขาโอบหล่อนด้วยแขนทั้งสองข้าง พลางก้มหน้าต่ำลงมาหาหน้าของลำเภา เวลาหลายปีที่พำนักและศึกษาอยู่ในประเทศตะวันตก และการสมาคมกับฝรั่ง ทำให้ลำเภารู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น และควรปฏิบัติอย่างไร แทนที่จะดิ้นรนผลักไส นายตำรวจสาวปล่อยให้เขากอด แต่ลำเภาตะแคงล่างเพื่อมิให้การกอดนั้นเป็นไปอย่างแนบชิด พร้อมๆกันนั้นหล่อนก็ผินหน้าไปด้านข้างเล็กน้อย เพื่อให้แก้มของหล่อนรับจูบแทนที่จะเป็นปาก และลำเภาไม่ยอมให้การกอดเกี่ยวยืดเยื้อไปกว่านั้น หล่อนออกแรงผละเล็กน้อยก็ผลจากวงแขนอันแข็งแรงของชายหนุ่มออกมา ราตรีสวัสดิ์ค่ะเคิร์ต หล่อนบอกเขาเบาๆ ก่อนที่จะจากเขามา ลำเภารู้ว่า แม้เมื่อหล่อนผลมาแล้ว เคิร์ตก็ยังยืนนิ่งมองหล่อนอยู่ ในทันทีที่กลับเข้ามาในห้องพักของตน ลำเภาปิดประตูลั่นกุญแจอย่างแน่นหนา แล้วนั่งลงเพื่อทบทวนเหตุการณ์ และวางแผนงานขั้นต่อไป จากกิริยาของเคิร์ตที่หล่อนเพิ่งจะเผชิญมานั้น ลำเภาไม่สงสัยเลยว่า เคิร์ตแสดงความสนใจในตัวหล่อนมากกว่าที่ชายพึงแสดงกับหญิงตามปกติ แต่หล่อนก็ไม่โง่พอที่จะด่วนสรุปว่า เคิร์ตต้องการหล่อนอย่างชายต้องการหญิง เคิร์ตอาจจะนึกว่ารูปงามของเขาเป็นที่ติดตาตรึงใจหญิงทุกคน และอาจตั้งใจฉวยโอกาสฉายรูปงามของตนเป็นเครื่องมือแสวงกามมาสุข แต่นอกเหนือไปจากนั้นเขาอาจจะใช้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง สืบสาวให้รู้ความเป็นมา และพฤติการอันแท้จริงของหล่อนก็ได้ จะอย่างไรก็ตาม ลำเภารู้ตัว ว่าหล่อนไม่ได้หวั่นไหวไปกับสัมผัสของเขาแม้แต่น้อย ในทันทีที่กลับอยู่คนเดียว ใจของลำเภาก็ประวัติถึงธนุษนิลาไล หล่อนหวนคิดถึงสัมผัสของธนุษ และความสุภาพอ่อนโยนของเขาเมื่ออยู่แต่ลำพังกับหล่อน มันตรงกันข้ามกับบุคลิกลักษณะของเขา ที่ทำให้ผู้ที่รู้จักเขาอย่างผิวเผิน นึกว่าธนุษเป็นคนกล้าว และอาจจะถึงกับหยาบคาย ลำเภาเคยนึกว่าหล่อนเป็นหญิงคนเดียวที่ตระหนักในความละมุนละไมและเอาอกเอาใจของธนุษ แล้วลำเภาก็อยากจะรู้ขึ้นมาทันทีและเหลือเกินว่า ขณะนั้นธนุษกำลังทำอะไร อยู่ที่ไหน และอยู่กับใคร นำพลใช้เวลาเกือบเต็มสัปดาห์ในการเตรียมการเพื่อให้การพบปะระหว่างธนุษ และคณะเจ้าหน้าที่จากบลาโบ เป็นไปตามที่ธนุษและเขาต้องการ อาคารหลังที่จะใช้เป็นที่พบปะนั้นเป็นบ้านไม้ครึ่งตึกหลังหนึ่ง ที่อดีตนายทหารเสนาธิการแห่งกองทัพบกซื้อเอาไว้ จากโครงการจัดสรรให้แก่นายทหารผ่านศึก มันตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ริมถนนสายตลิ่งชันบางบัวทอง ในย่านที่ยังค่อนข้างจะไม่แออัดนัก นำพลและด็อกเตอร์วิเล็บ ธิดาสาวคนสวยของเขา ร่วมกับธนุษวางแผนในการดัดแปลงเตรียมสถานที่นั้น อย่างละเอียดสุขุมและรอบคอบ ก่อนที่จะส่งแผนนั้นให้ด็อกเตอร์วิเล็บ รับเอาไปอนุวัต ตลอดเวลาที่วิเล็บและคณะของหล่อนดำเนินการอยู่นั้น นำพล ลอบนำเอาตัวธนุษออกจากโรงพยาบาลนาคาราลักษ์ ไปดูแลและตรวจงานของหล่อนเป็นครั้งคราว ทั้งธนุษและนำพลออกความเห็น และแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขส่วนที่ต้องการ จนกระทั่งทุกคนเห็นผองต้องกันว่าการเตรียมการนั้นเสร็จเรียบร้อย คุณต้องเสียเงินอีกไม่น้อยนะนำ ธนุษปลาลบกับนำพลด้วยความรู้สึกอันแท้จริงในการตรวจงานครั้งสุดท้าย หัวหน้าเลิกพูดเรื่องเงินได้แล้วล่ะครับ สิ่งที่หัวหน้าเคยให้กับผมนั้นไม่มีวันที่ผมจะตอบแทนหัวหน้าได้ ไม่ว่าด้วยเงินจำนวนมากหรือน้อยเท่าใด อดีตนายพันตรีฝ่ายเสนาธิการบอกคู่สนทนาธนุษรู้ว่านำพลมีความจริงใจ แต่ถึงกระนั้นชายร่างสูงผิวคล้ำก็อดคิดไม่ได้ ว่าไม่เป็นการเป็นธรรมที่นำพลต้องมาทุ่มเทเงินส่วนตัวของเขาไป ในภารกิจที่ไม่ใช่ของตน ซึ่งยังแลไม่เห็นว่าจะสิ้นสุดลงอย่างไร เมื่อใด แต่แล้วจิตที่ฝึกแล้วของเขา ก็ทำให้เขาหยุดคาดการณ์ และกลับมาคิดถึงแต่เฉพาะปัจจุบัน เขาได้เคยปรึกษาหารือกับนำพลมาแล้วหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนั้นจากทุกแง่ทุกมุม นำพลยืนกรานที่จะช่วยเหลือเขา และเขาเองก็นึกไม่ออกว่า นอกจากนายพันตรีนอกราชการเพื่อนร่วมสมรภูมิของเขาแล้ว ใครอื่นจะมาเต็มใจช่วยเหลือเขาเช่นนั้น ธนุษทบทวนขั้นตอนของการปฏิบัติตามแผนอีกครั้งหนึ่ง โดยสมมติของตนเองว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้าม เป็นประมุข รองผู้อำนวยการผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขของบลาโบ อดีตหัวหน้าหน่วยปราบปรามกองโจรตระหนักดีว่า เขากำลังเผชิญกับผู้ที่อาจจะมีประสบการณ์น้อยกว่าเขา แต่ประมุขมีทรัพยากรอยู่อย่างเหลือเฟือ และสามารถจะสั่งใช้ได้อย่างไม่จำกัด บลาโบมีทั้งคนและเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยเป็นปริมาณมหาศาล แต่ธนุษก็ไม่ยอมให้ข้อเท็จจริงนั้นเป็นอุปสรรค เขาพยายามสมมุติเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ แล้วก็ถามตนเองว่าหากเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้น เขาจะตอบโต้หรือหาทางออกอย่างไร เมื่อแน่ใจว่าพร้อมแล้ว ธนุษก็บอกนำพลให้ติดต่อกับจองคชะ ตามวิธีและช่องทางที่ตกลงกันไว้แล้ว ให้บอกกับจองคชะว่า เขาพร้อมที่จะพบคณะเจ้าหน้าที่ที่ประมุขจะส่งมาแล้ว ในคืนก่อนนัดหมายนั่นเอง ขณะที่กำลังทำจิตให้สงบอยู่ด้วยสมาธิ ธนุษก็ได้นิมิตประหลาด ในนิมิตนั้นเขาพบลำเภา หล่อนกลับมาในเครื่องแบบนายพันตำรวจโท และเมื่อพบเขา หล่อนส่งกุญแจดอกหนึ่งให้เขา แล้วก็จากไป โดยไม่ได้ปิปากกล่าวข้อความใดกับเขาแม้แต่คำเดียว จบตอนที่ แปดสิบ แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ